ค่ะ ตลอดเส้นทางการดำเนินชีวิตก่อนที่จะได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ รากฐานที่สำคัญในการประคับประคอง ส่งเสริมเส้นทางกระแสเรียกนี้ ก็คือครอบครัวของพวกท่าน ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่กับครอบครัวของบราเดอร์ดอมินิกซาวิโอ อวิรุทธ์ พันขาว สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญแนะนำตัว
ฉันชื่ออุทัย พันขาวค่ะ
เป็น
เป็นย่าของ
บราเดอร์
บราเดอร์ค่ะ
อืมค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของบัดเดอร์นะคะ ชื่อกรุณยากิจบำรุงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออนอนงพันธ์ขาวค่ะ เป็นคุณอาของ Brother Boom ค่ะ
ค่ะ อยากเอ่อทราบถึงประวัติของครอบครัวของบราเดอร์หน่อยอะค่ะ
ค่ะ คือคุณแม่เป็นสัตบุรุษวัดบุญเปโตนะคะ ส่วนคุณพ่อบัดเดอร์เป็นสัตบุรุษวัดเซนล็อกท่าไข่ค่ะ คือครอบครัวเราทั้งสองเป็นคริสตชนทั้งสองครอบครัวนะคะ คือบัดเดอร์มีพี่น้องทั้งหมดสามคน บัดเดอร์เป็นคนโตแล้วก็จะมีน้องอีกสองเป็นเป็นผู้หญิงนะคะ ค่ะ
เอ่อแล้วทางครอบครัวเนี้ยค่ะมีการส่งเสริมกระแสเรียกกันยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะ ก็คุณแม่เนี่ยปกติก็คือจะมาวัดวันอาทิตย์ ก็ตอนช่วงนั้นบราเดอร์ก็เล็กๆ ก็จะพาเขาก็มากันด้วยสามคนพี่น้อง ก็จะมาด้วยกัน พอเขาเริ่มโตขึ้นหน่อยนึง ก็คือเขาก็จะมาคลุกคลีอยู่ที่วัด มาช่วยกิจกรรมอะไรต่างๆที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เข้ามาช่วยมิสซา ทุกมิสซา อ่า วันอาทิตย์มีสี่มิสซา เขาก็จะมาช่วยมิสซาหมดทุกมิสซา
คือเรา
ค่อยๆค่อยชั่ว
เราเราเข้าใจว่าเขา เขาเห็นจากที่ครอบครัวดำเนินชีวิตในคริสตชนอยู่แล้ว
พ่อแม่ไป
อืมซึมซับ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ซึมซับเอง เขาก็เหมือนกับว่า เหมือนกับเขาก็ดีด้วย ด้วยตัวเขาเอง เขาเห็นจากแบบอย่างที่ดี อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็เหมือนเราทำตามเป็นแบบอย่างที่ดี
ใช่ใช่
เราอาจจะแบบมีการสวดมีการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นมา
ใช่แล้วเขาก็เห็น เขาเห็น เขาเห็นแล้วเขาก็ เอ่อ ด้วยความ เอ่อ สำนึกดีของเขา เขาก็เห็นแบบอย่างที่ดี เขาก็ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของเรา เออ แล้วก็จนกระทั่งเขามา อยู่กับ เอ่อ มีความสนิทสนมกับบาทหลวงที่นี่ กับคุณพ่อที่นี่ อะไรเงี้ยเนาะ เขาก็ได้ ได้เหมือนกับมีการ เอ่อ น่า น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบว่าช่วงที่เขาแบบว่าคุยกันบ่อยขึ้น เกี่ยวกับเรื่องศาสนา เกี่ยวกับเรื่องของความใกล้ชิดของพระ เห็นแบบอย่างที่ดีของคุณพ่อด้วย
เราไม่ทราบว่าโดยส่วนตัวแล้วว่าในครอบครัวเนี้ยค่ะมีเอ่อพระสงฆ์แบบไหนที่เราชอบบ้าง
อืม พระสงฆ์แบบ ที่เราชอบนะคะคือคุณแม่ชอบพระสงฆ์แบบ
ค่ะ
เข้าถึงสัปปุรุษได้ค่ะ เข้าแบบ อืม ปรึกษาได้ แล้วก็เป็นผู้นำให้กับสัปปุรุษ เป็นแบบเป็นแนวทางให้สัปปุรุษ เพื่อ เพื่อที่จะแบบมาเข้าร่วมมิสซาได้มากขึ้นเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นแนวทาง เป็น เป็นข้อ เป็นตัวอย่างที่ดีกับสัปปุรุษทุกๆด้านนะคะ
สัตบุรุษเข้าเข้าเข้า
ในความคิดของเรา
เข้าถึงได้ง่าย
อืม
แล้วก็ จริงๆของเราเนี่ยเราอยากจะแบบ ถ้าเกิดว่าพระสงฆ์แล้วใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะ เออ ก็คือว่าเรา เราชอบความเรียบง่ายของ ของพระสงฆ์
ค่ะ
เออ เราก็อยากจะให้หลานเรา หลานเราก็น่าจะเป็นแบบนั้น
อืม เอ่อคิดว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์บ้างอะคะ
ค่ะ จริงๆเรานี้เนี่ย เอ่อ อุปสรรค เอ่อ ในการดำเนินชีวิตของการเป็นสงฆ์เนี่ยนะคะ จริงๆ เอ่อ มันน่าจะ เป็นความอ่อนแอของความเป็นมนุษย์มากกว่า ไม่ว่าคือคุณจะเป็น เอ่อ ฆราวาสหรือคุณเป็นสงฆ์นะคะ ถ้าเกิดว่าครูคุณมีความอ่อนแอในจิตใจ หรือคุณมี เอ่อ กิเลสอยู่ในจิตใจ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณสามารถที่จะ เอ่อ ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ได้ มีความเชื่อความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้า แล้ว เอ่อ อุปสรรคตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะผ่านพ้นไปได้อะค่ะ
สำหรับคุณย่าล่ะคะคิดว่า
อย่าอย่าถามมากนะ
อืม
คุณย่าคิดว่าเอ่อสัตบุรุษอย่างพวกเราอะค่ะมีส่วนในการช่วยส่งเสริมกระแสเรียกของพระสงฆ์ได้ยังไงบ้างอะคะ
เธอต้องสวดให้เขาเยอะๆ
อืม
ช่วยกัน แต่เธอหรือฉันต้องช่วยกัน คำภาวนาของเราพวกเราเนี่ยจะให้เขาที่ดีที่สุด ให้เป็นพระสงฆ์ที่ดี แล้วถ้าเราอยู่ต่อหน้ากันก็คุยกับเขา ถ้าเป็นหลานเราหรือเป็นพี่ชายเราเราก็ต้องถามเขา แล้วก็หลานเราเราก็ต้องสอนเขาหน่อย เพราะว่ามันเป็นลำบาก
ค่ะ
เป็นมนุษย์ ไม่ใช่พระอิฐพระปูน
อืมแล้วคิดว่าพระสงฆ์เดี๋ยวนี้ค่ะน่าจะต้องใส่ใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ต้องใส่ใจเด็กสิคะ
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ เด็กอะอะไรอะเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรที่ที่จะมาเป็นที่จะเข้ามาเป็น
ส่งเสริมกระแสเรียก
เออกระแสเรียกหรือมาให้ไปเอาเด็กมาอยู่ในกลุ่มของพระสงฆ์จะได้พูดกับเขาว่าเออสอนเขาเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ยคุยกับเขา
ให้เขา ค่ะ ให้ใกล้ชิดเนาะ
มีขนมให้กินใช่ให้ขนมกินหน่อยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีคุยกับเขาแล้วก็ใช่ให้แบบอย่างแล้วมาบ่อยๆแล้วเด็กมันจะมีกระแสเรียก
ให้เขาเห็นแบบอย่างชีวิตนะคะ ค่ะ
เอออยากจะไปเป็นเณรไหมคุยกับเขาเราต้องสอนเราไม่สอนแล้วพ่อแม่ไม่สอนเราไปเอาที่ไหนอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
พระสงฆ์นี่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราต่อไอ้ต่อจากแม่
ค่ะค่ะเอ่ออยากทราบว่าบราเดอร์อะค่ะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะหลังจากมาเป็นเณรแล้วอะค่ะ
หลังจากที่บัดเดอร์ได้เข้าไปอยู่บ้านเณร คุณแม่มองว่าบัดเดอร์โตขึ้น แล้วก็โตขึ้นในแต่ทุกๆปี ทุกๆปีที่เขามีความคิดที่ดีขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆ จนเราแบบไม่อยากเชื่อว่า เออ เขาเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ จนปัจจุบันนี้ก็
เป็นผู้ใหญ่ยัง
ใช่ เป็นผู้ใหญ่
เขาเป็นเอ่อ brother
ใช่
เขารู้จักคิดรู้จัก
เอ่อเขาเขาเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ในในเอ่อทุกๆปีในทุกๆการเจริญเติบโตของเขาอะนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อทั้งตัวเองแล้วก็ต่อต่อทั้งครอบครัวค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะเอ่อตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเขามีความแข็งแรงทั้งเอ่อทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเอ่อทุกวันนี้เนี่ยถึงถึงแม้ว่าเขาจะเอ่อเป็น
อืม ใช่
brother อยู่แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่เคยละเลยเลยก็คือเรื่องของการดูแลครอบครัวด้วย
แล้วเวลาที่บราเดอร์มีปัญหาอะไรเนี่ยค่ะเคยมาปรึกษาครอบครัวบ้างไหมคะแล้วทางครอบครัวให้คำปรึกษายังไงบ้างคะ
ค่ะก็เอ่อปกติแล้วนี้เนี่ยเอ่อเวลาที่ brother มีปัญหานี้เนี่ยเราก็จะไลน์คุยกันนะคะแล้วก็ทุกๆทุกๆปัญหานี้เนี่ยที่ที่เขามาถามหรือว่าขอขอคำแนะนำนี้เนี่ยเราเองแหละเราก็ให้คำแนะนำในหลายๆทางเลือกนะคะแล้วก็ เอ่อให้ข้อมูลเขาให้ครบถ้วนเลย นอกจากนั้นนี้เนี่ยเอ่อเขาเองเขาจะเอาข้อมูลของเรานี้เนี่ยไปพิจารณาเองว่าเขาจะแก้ปัญหาแต่ละปัญหาของเขาเนี่ยได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามเอ่อว่าเรามีการคุยกันบ่อยไหมในทุกปัญหาเรียกว่าบ่อยนะคะเรียกว่าบ่อยแต่แต่ว่าเอ่อด้วยความที่เอ่อ brother เป็นเป็นคนที่เอ่อ เขามีความเขามีความใส่ใจมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของเขานี่เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะก็ส่วนมากก็คือเป็นเรื่องของในครอบครัวที่เขาจะต้อง handle เท่านั้นเองนะคะ
แล้วเรามีความเป็นห่วงอะไรในตัวบราเดอร์เป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าถามว่าตอนนี้ห่วงอะไรไหม คุณแม่บอกว่ามาถึงจุดนี้แล้วคุณแม่
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงแล้วค่ะ
คือคือถ้าเกิดว่าจะจะมองถึงถึง brother นี่เนี่ยเอ่อด้วยความที่ brother ไม่ไม่เคยทำตัวให้เราต้องเป็นห่วงเลยตั้งแต่เล็กๆจนถึงจนถึงปัจจุบันเพราะนั้นเนี่ยเอ่อถามว่าต้องห่วงอะไรไหมมันไม่เคยมีความห่วงมันไม่เคยมีความห่วงเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีตัวเองดูแลเอ่อเพื่อนรอบรอบข้างดูแลครอบครัวได้ดีอยู่แล้วนะคะนั่นก็เลยเป็นสิ่งที่เราเอ่อไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงกับกับ brother ค่ะ
ค่ะ แล้วมีความประทับใจอะไรในตัวบราเดอร์บ้างไหมคะ
ก็มี
ก็
ประทับใจคือการที่เขามีปัญหาอะไรเขาพูดกับเราตรงๆมาปรึกษาพี่ๆน้องๆ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกับคุณย่าแหละค่ะ เขามีอะไรก็ประทับใจ มีอะไรพูดคุยกัน ทำอะไรก็คือต้องบอกให้รู้ ให้รับรู้ทุกเรื่องราวที่เขามีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เรามีความประทับใจเขามากที่เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อความประทับใจของเขาที่เรามองเห็นก็คือหนึ่งเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจมีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็เอ่อตลอดชีวิตของเขานี้เนี่ยเขาเอ่อทำตัวเรียกว่าทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆเอ่อมันก็เลยเป็นความประทับใจที่ว่าโอเคคือคุณไม่ต้องเป็นไรหรอกคุณขอให้คุณเป็นคนดีไม่ว่าคุณจะเป็นฆราวาสหรือคุณเป็นสงฆ์ถ้าเกิดคุณดำเนินชีวิตด้วยด้วยด้วยจิตใจที่ดีด้วยความดีตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือความความประทับใจของครอบครัวแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อได้ทราบข่าวว่าบราเดอร์เนี่ยจะได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์แล้ว
ก็ดีใจสิคะ ดีใจสุดชีวิตแต่อยู่ข้างในไม่ตกกระเด้งออกข้างนอก อายเขา
ไม่เป็นไรเลย
คุณแม่ก็
เขารู้ เขารู้แล้วว่าเราดีใจ
ค่ะ
เรารอมานานแล้ว รอจนแปดสิบแล้วค่ะ
อืม คือเห็นบราเดอร์ตั้งแต่เล็กๆก่อนที่จะตัดสินใจเข้าบ้านเณรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โอ้โหตั้งแต่เขายังอยู่ในท้องนี่นี่นี่ค่ะ
ค่ะ
ส่วน
แล้วคุณแม่คะ
คุ้มครองก็มากระตกเป็นในท้องนี่ อ่า
รู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อได้ทราบข่าวว่าบราเดอร์จะได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์แล้ว
ก็ แม่ดีใจค่ะ จากวันนั้นจากเณรน้อยๆ
อืม
จนวันนี้มาถึงจะได้บวชเป็นพระสงฆ์แม่ดีใจค่ะ
ต้องลองก่อนตื้นตัน
จริงๆแล้วเนี่ยเราเราเองเนี่ยเอ่อตอนที่เขาโทรมาแจ้งว่าเขาจะกำลังจะได้บวชแล้วนะก็คือว่าสิ่งที่เรารู้สึกก็คือว่าเรามีความยินดีมากๆกับความตั้งใจของเขากับเป้าหมายของเขาที่เขาทำเอ่อจนเอ่อประประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นความปลาบปลื้มใจของครอบครัวค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณแม่เอ่อมีอะไรอยากพูดถึงลูกชายคนนี้เป็นพิเศษไหมคะ
รักเขา
ก็ขอให้เขาเป็นสงฆ์ที่ดี เป็นสงฆ์ที่ดีตลอดไปนะคะ ทั้งใน
อืม
ช่วงนี้หรือว่าโอกาสไปตลอดไปเลยอะค่ะ ขอให้เป็นสงฆ์ที่ดี เป็นผู้นำที่ดี
ของสับปะรด
แก่สัตว์สัตบุรุษแล้วก็ของทุกๆคนนะคะ
เด็ก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณย่าคะมีอะไรจะพูดถึงบราเดอร์เป็นพิเศษไหมคะ
ๆโอ้ยไม่มีอะไรหรอกค่ะก็รักเขามากอ่ะมันก็เป็นหลานคนโตคนเดียว
ฝากถึงบราเดอร์ ค่ะ
ตั้งแต่แรก
ค่ะ
รักก็รักกันยังชีวิตเราอีก
อืม
น่ารัก
ไม่งั้นไม่ตามมาที่นี่หรอก
ค่ะ
เอ่อ จะบอกว่าเอ่อขอบคุณที่เอ่อเป็นคนดี แล้วก็เอ่อต่อจากนี้ไปนี้เนี่ย Brother กำลังจะลงสนามจริงของการเป็นสงฆ์นะคะ ก็อยากทุกอุปสรรคกำลังรอคุณอยู่ <laughs> อยากจะเวลาที่เรามีปัญหาหรือเจออุปสรรคต่างๆนี้เนี่ย นอกจากใช้ความอดทน อยากจะให้ใช้ความเข้าใจในการแก้ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างด้วยสตินะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะให้ Brother ใช้ชีวิตความเป็นสงฆ์ด้วยความเรียบง่าย แล้วก็เอ่อเป็นกันเองกับสัตบุรุษ แล้วก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราจะดีใจที่สุดก็คือว่าเราได้ยินว่าเอ่อคุณพ่ออวิรุทธ์ พันธ์ขาวเป็นที่รักของสัตบุรุษทุกๆคนค่ะ
ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอให้เราร่วมใจกันสำหรับพระสงฆ์ใหม่นะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญบางรัก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ